สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บัวผันมาเปิดคลิปบ้านพี่สาวเนาะ สิมาถามมาสัมภาษณ์อ้ายเนาะ อ้ายบัวผันเองนี่แหละ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อุบล ไปทำงานอยู่อุบล บ่สำบายเนาะ หน้าแบบเป็นบวมไข่ๆ นี่แหละ จักเพิ่น จักเป็นอีหยังแท้พี่น้อง เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นก่อน เพิ่นไปหาหมอแล้ว เด้ สบายดี สบายดีเด้ อ้าย เด้ เด้ เบิ่งแก้ม เบิ่งหันมา หันมาพี้เบิ่งหั้นเด้ มันเป็นไข่ๆ พี่น้อง จักมันเป็นอีสังเด้นี่ฮะ บัดนี้มาไปหาหมอ หมอว่าจั่งใดแหน่นี่ หมอเขาว่าจั่งใดแหน่ เพราะว่าให้เอื้อยเนาะพาไปนี่เด้ นี่ บ่ หมอเขาว่าจั่งใดแหน่ พาเพิ่นไปนี่
โอ้ หมอเขาว่าอักเสบ อักเสบแข้ว เป็นแข้วแมง
แบบแข้ว เป็นแข้วแมงว่าซะ อ๋อ
อักเสบ
เป็นแข้วแมงแล้วก็แบบว่าปวดแข้วเนาะ
ปวดแข้วยัง มันบ่ทันได้มีอาการแฮงว่าสิใส่หนอง แต่ว่ามันอักเสบแฮง
อ๋อ
เลยเอายามากินก่อน ไป 3-4 วัน 4 วันเดี๋ยวจะไปถอนใหม่
ตอนนี้หั้นเฮาไปหาหมอนี่ หมอเขาบ่ค่อยให้เฮาเนาะ เพราะว่ามันยัง มันไข้เนาะ แสดงว่าให้มันยุบแล้วเบิดจั่งถอนได้ว่าซั่นซะ โอ้ นี่เด้ อ้ายบัวผันเองพี่น้อง พี่น้องก็บางคนก็สิเคยเห็นเพิ่นอยู่ดอก เอาลงคลิปเรื่อยๆ อยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำดน เพิ่นไปอยู่อุบล ไปเฮ็ดเวียกอยู่อุบล เบิ่ง หันมาพี้ดีๆ เบิ่งหั้นเด้ บางทีมันไข้แฮงๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ลงมาฮอดลุ่มพี้เนาะ ฮอดข้างพี้ ตอนนี้เป็นจั่งใดอาการ รู้สึกเป็นจั่งใด
ปวด
ปวดแฮงแม่นบ่
แม่น
บ่ ปวดเฉพาะแต่บ่อนเบื้องนี่บ่
แม่น
หรือว่าปวดเบิดแถวหน้าแถวหยัง
บ่ ปวดแต่หม่องเดียว
บ่ เป็นได้จักมื้อมาได้
เป็นมาสามมื้อ
สามมื้อได้เป็นฮะ แม่น สามมื้อแล้วก็หว่านยาซื้อกินอยู่บ่ล่ะ
กินอยู่
กินยาอีหยังเนี่ย
กินยาแก้ปวด
มาป้าหา
ยาแก้ไข้
โอ้ แก้ปวดกับแก้ไข้ แต่มีอาการไข้อยู่บ่ บ่
เมื่อคืนไข้จนสั่นเมื่อคืน
โอ้ ไข้จนสั่น
แม่น
แต่ว่ากินยาใส่อยู่บ่ล่ะ
เมื่อคืนนี้บ่ได้กิน เมื่อคืน
บ่ คืนนี้บ่ได้กิน
แม่น
พี่ของเจ้านำ
มีแต่ปวดแล้วก็ไข้เนาะ ตอนนี้ก็ไปหาหมอแล้วแม่นบ่ ไปหาหมอมาแล้วเนาะ
หมอ
หมอทางบ้านเฮาแต่ว่า
หมอทางบ้านเฮา เขานัด 3-4 มื้อแม่น
ขนาด 4 มื้อ
แม่น
นัด 4 มื้อแบบใด หมายความว่าจั่งใด
4 มื้อไปถอนก็บอก
โอ้
ไปถอน
บัดซุว่ามันบ่ทันแวบหั้นเด้
บ่ฮู้คือกัน
บ่
แม่น
ต้องซุว่าฮอดกำหนด 4 มื้อ คันมันบ่แวบ เฮาก็ไปหาเขาใหม่เนาะ
แม่น
ไปหาหมอใหม่ คันเพิ่นว่า เบิ่งไปอีกก่อน ให้มันแวบๆ จึงถอนเนาะ
แม่น
นี่เกิดจากอาการเพิ่นปวดแข้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นปวดแข้ว ปวด เป็นแข้วแมง ปวดแข้วแล้วก็เป็น ซุก่อนเพิ่นลงมาต่อหนังสือ หว่างเดือน หว่าง 2 เดือนก่อนเนาะ ต่อแล้ว เพิ่นก็เป็นพี่น้อง มาหาบัวผันเนี่ย เพิ่นก็ปวด ก็แต่ว่าบ่ไข้แฮงปานนี้เนาะ ตอนนั้นก็ไข้เบื้องนี้บ่ หรือเบื้องใด เบื้องเดียวกันบ่
เบื้องเดียวกัน
แต่บ่ไข้แฮงปานนี้เนาะ แม่น ตอนสุดแล้วหั่น บ่ได้ไข้แฮงปานนี้ บัดโตนี้ติไข้แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย จนแบบ จนโยดมาทางข้างพี่น้องเบิ่งติฮะ
ขึ้นมาคักจนไห้จนฮ้อง
จนไห้แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเป็นแท้หาก็ 2 มื้อแม่นบ่ เป็นแท้ เป็นไข้แฮงๆ แท้
ไข้แฮงมื้อเดียว มื้อเดียว มื้อนี้
เพิ่นปัวนี่เพิ่นก็บ่บอกเจ้เพิ่นนะ นี่เพิ่นก็บ่บอกหัวหน้าบอกเจ้ซ้ำนี่ คันซั่นเขาก็สิพาเพิ่นไปหาหมออยู่นี่ เพิ่นก็สิบ่กล้าบอกพี่น้องเอ้ย เจ้เพิ่นก็ใจดีอยู่ดอก คนใจดีได๋เจ้เพิ่นนี่
บ่กล้าบอกเพิ่น
แล้วก็คนไทยแล้วใจดี เพิ่นไปเฮ็ดเวียกนำลาวอยู่อุบลเนาะ ขายต้นหมอกต้นไม้อยู่อุบลนี่แหละ ลาวดีอยู่ แต่เพิ่นสิบ่กล้าเองนี่
บ่กล้า
จั่งว่าได้มาต่อพาสปอร์ต ก็เลยให้เอื้อยพาไปหาหมอนี่ ใช้ได้เบิ่งยากินจ้ะ นี่บ่ ใช้เบิ่งค่ะ มีอีหยังแหน่ มีอีหยังแหน่
เพิ่นให้กินนี่อย่างละ 2 เม็ด นี่
แก้อักเสบ เออ แก้อักเสบ สีเขียวนี่
พารา
แก้อักเสบ คันว่าทางไทยก็ต้านเชื้อเนาะ
แม่น
ทางฝั่งไทยก็ต้านเชื้อ คันบ้านบัวผันก็แก้อักเสบ แล้วก็ตัวนี้แก้ปวดบ่เจ้เด้นี่
แม่น
โอ้ เช้าเพลแลงบ่กินนี่
เช้าเพลแลง แนว 2 เม็ด กินอย่างสอง
กินฟังเบิ่งก่อน ตามหมอว่าแหละ 4 มื้อแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บางทีพี่น้องเอ้ย บาดสิเป็นเนาะ บาดสิเป็นมันบ่ได้ยากนี่ใดนี่ บางทีนี่ มันก็เป็นก็เป็นตาย้านอีหลีใด เป็นตาย้าน มึงส่องใกล้ๆ เบิ่ง เบิ่ง หันข้างมาเบิ่งหั่น บางทีมันไข้มันจนตึง เห็นบ่ แล้วก็อยู่มาทางข้างอีก หากแต่ว่าก็เกี่ยวกับแข้วหั้นแหละ ก็บ่แม่นพยาธิหยังร้ายแฮงดอก เพราะว่าชุดก่อนเพิ่นเป็นบ่ได้แฮงปานนี้ บ่ได้ไข้แฮงปานนี้ บัดมาชุดนี้ไข้แฮง หรือว่ามีแนวกินผิดบ่
บ่
บ่มีแนวกินผิดบ่
ให้น้องบายรถก่อนอีกค่ะ
ทีแรกหั้นก่อนมันสิไข้อะ มันเป็นจั่งใดก่อนอาการ
มันเป็นสมอนไปซื้อมาเพีย
ซื้อมาเพียมากิน
มาเพียมากินนี่ กิน เออ ซีนมันคาแข้ว
โอ้ เอาไม้มาจิ้ม
มาจิ้ม
อืม
สงสัยมันไปถือบ่อนเส้นเลือดเส้นเลือดเนี่ย
โอ้ จิ้มแฮงหลายติห่า <laughs> แข้วทางหน้าก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่ทันมีลูกมีเมียเด้อนี่ อ้ายแท้ๆ ของบัวพันเองแหละพี่น้อง อ้ายคิงๆ นี่แหละ
หน้าตาก็บ่หล่อดอก
แต่ว่าอันเพิ่น โอ้ย ไปนำสาเหตุเกิดจากอันมาเพียเด้อ โอ้ย บ่ เพิ่นไปกินแต่เพิ่นก็เอามาจิ้มแข้ว ห้วย สิบ่ซ้ำนี่โก้ย มาจิ้มแข้ว <laughs> มาจิ้มแข้ว สิบ่ซ้ำนี่โก้ย เพิ่นบ่ได้ต้องใส่เพิ่นจิ้มแฮงเนาะ มันขังเนาะ
เออ มัน
บัดนี้มา ไม้ ประเภทพวกแหลมๆ ไม้เศษแหลมๆ นี่ อันก็เป็นพิษยอดเด้อ เป็นเตตานุสยอด เห็นบ่ เขาว่าเวลาเฮาไปเตะ เห็นบ่ ไม้ปิ้งออกปิ้งเอ็น เห็นบ่ อันเฮาไปเตะก็ยังไข้ได้ตีนเฮาได้ เออ อันนี้เฮาแฮงหม่องอ่อนๆ เนาะ ซี้นเนาะ หม่อง เพิ่นนี่ว่าเยื่อแถวแข้วแถวหยังเฮาหั้นนะ แถวฟันเฮาหั้น เออ เยื่ออ่อนๆ น่ะ บางทีมันสิเป็นพี่น้องเอ้ย จั่งว่าเพิ่นมามื้อนี้ก็ได้เบิ่งเพิ่นแล้วก็ถ่าย ติดตามถ่ายเพิ่นนำเนาะ ถ่ายเพิ่นแล้วก็พอได้เก็บไว้เด้ บันทึกไว้เนาะ ในโทรศัพท์ เทื่อเพิ่นเศร้า พอได้มาเบิ่งนี่เด้ หน้าเจ้านี่ตอนเจ้าเป็นนี่ <laughs> เป็นชุดก่อนค่ะ บ่ได้แฮงปานนี้ มันสิได้ไข้แฮงปานนี้ เป็นชุดก่อนค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเด้อ เอามาเล่าอาการอ้ายเนาะ มาให้พี่น้องฟังเนาะ เพิ่นก็อันนี้กันแหละ เพิ่นก็เฮ็ดกันได้ เฮ็ดอันเฟซอิหยังเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ สายเต้น สายอันนี้ สายแดน <laughs> สายพาม่วน นี่ เอาบรรยากาศให้เบิ่ง มื้อเช้าก็กินข้าวเปียก มื้อเช้านี่ นี่เด้ บรรยากาศนี่ ฝนนี่ ตอนนี้ยังฝอย ฝนฝอยเลยเด้อพี่น้อง ตกเลยนี่ หน้าบ้านเพิ่นตินี่ เบิ่งทางเข้าเฮือนก็ อู้ย เปื้อนเป็นเปื้อนพี่น้องเอ้ย สิเอามาให้เบิ่งนี่ ฝนตกเนาะ นี่ก็ยังย่อย เบิ่งในที่ผีทางฝน อันตราย ทางยากเป็นยาก <laughs> ยากแฮงได้พุ้น โอ้ ยาก ยากคัก ฝนฝอยเด้ออยู่เด้ ฝนตกเด้ออยู่ แหม ฝนตกเด้ออยู่พี่น้อง เอาเด้อ นี่พามาเบิ่งบักหุ่งก่อนจักบาดเนาะ บักหุ่งเป็นไม้เนาะ บักหุ่งหน่อหลายๆ เนาะ พี่ พู้น บรรยากาศเพิ่น ยามฝนก็จืดๆ แน่ทางนี้เนาะ ทางก็ยากๆ แน่ เออ มันสิได้เห็นหน้า ปิ้งเนาะ สุกเลยเนาะ ซอยโดด นี่ของเฮาต้มเด้ๆ ต้มก่อนเด้ จั่งได้อันนั้น จั่งได้มาย่าง ซอยโดด ซอยโดด สุกแล้ว มาเบิ่งพี่ชายเนาะ มาเบิ่งอ้ายแล้วก็มากินย่าง ย่างไส้อ่อนเลยเนาะ นี่
เตี้ยหัน
กินปิ้งไส้อ่อน แต่ว่าเฮาต้มแล้ว ต้มแล้ว ต้มสุกแล้วก็ยังมาปิ้งพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ในบรรยากาศเฮือนเอื้อยบัวพันธุ์ มาแซ่บๆ กัน บ่ซอย นี่ มาเด้อ มาเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนนี่ พี่ ผักมี มายามคนป่วย ก็เลยมากินอันปิ้งเลยเนาะ นี่พันเนาะ เอิ้นว่าพัน พันข้าวปุ้นเนาะ พันข้าวปุ้น แล้วก็มีผักสลัด มีผักหอมป่น แจ่ว แล้วก็สิแจ่วซอส ซอส อันนี้ใส่บักพริกดิบ ตัวนั้นพริกป่นเนาะ พันใส่ ถ้าต้มสุกเดี๋ยวเฮาจั่งมาย่างอีก มาเด้อ มาเด้อ มาแซบๆ นำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน
นี่ไงดิ หลานสาวคนงามนี่กินข้าวก็เอิ้น ยังก็ต้องได้เอิ้น
เอิ้นอยู่แล้ว บ่ออกมา
เจ้าก็จ่งไว้ติ
เออ จ่งอยู่เด้
จ่งไว้ สบายดีเด้อพี่น้อง มากินย่างไส้นำกันเด้อ
เอาเป็ดไปแล้ว
ไปเลยแม่น้อง แม่ลำ
กินได้บ่เจ้า
นี่พี่น้อง ไส้ย่างเนาะ ไส้ย่างแซ่บๆ จ้ำแจ่ว
เป็ด
พี่น้องมา แซ่บๆ
ไปดิ้งไป ดิ้งมาที่เขาเหลียงมา
อัดประตูไว้บ่
หนา
บรรยากาศ แซ่บๆ กันเด้อ เบิ่งฝูคนเด้อ
จะมีเหือไม่แห้ง
มึงไปเดือนหนึ่งเหรอวะ
เพราะว่า
ที่ของร้านเหรอ
มึงไปเดือนหนึ่งเหรอ
ไปนะ
มาเด้อ
ใส่บาตร ก่อนใส่บาตรสามมื้อบ่ แม่นบ่
ยังมันโหด
ก็ฮอดแล้วเนาะ
โอ้ย มื้อเดียวกันเกิดเป็นกันว่า ฮ้อนโหดจ้ะ
มาจอดสองคืนสามคืนไว้เนี่ย เป็นหยังบ่
จะไปนำคาอะไรด้วยเหรอ
บรรยากาศ มาแซ่บๆ กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
มันออกมันขมเนาะ อยู่กันนะ
แซ่บ
บ่ขมนะ
ที่ขมอยู่ไสเนาะ
บ่ได้ขมได๋
แซ่บ
บ่ได้ขม พอดีอันนี้แซ่บ ไส้อ่อนแซ่บๆ แซ่บๆ
แล้วยำบ่เครื่องบ่
ยำข้างนี้
ยำข้างเดียว
เออ ข้างเดียวเวลาอ่างมันจะเครื่องแล้วมันเจ็บบ่เจ็บ
แล้วบ่เจ็บ
ยาดีเด้
เช้าเพชรแดงบ่กินยาเนี่ย เออ กินข้าวแล้วกินใส่
เช้าสองเป็นสองอย่างสอง อดเอา 3-4 วัน 3-4 วันก็เลยไปถอนแบบ
เดี๋ยวมาหันอยู่ มาฮอดกำหนดบ่มานี่ซื่อๆ บ่ ว่าจะปล่อยได้ฮอดกำหนดบ่
นี่อีก 3 วันเท่านั้นเนาะ
โอ้
อีก 2-3 วันเท่านั้น
เออ ก็สั่งว่า
เพราะวันที่ 24 ใบเบนมาต่อ นี่ก็ซาเท่าไหร่ 21 บ่
22
เนี่ย นี่ 2 วัน
แย่งขวบเขาให้เรา
ก็เลยว่า ก็เลยว่า เฮ้อ
เออ ผู้ดีแหละซั่นน่ะ
แซ่บเนาะ
คือย้อนแสงบ่วะ
ว่าก็มาเนี่ยก็ว่า พักเมื่อเออตุก